อ่ะคราวนี้ มาดูความเครียดกับความวิตกกังวลอ่ามันต่างกันนะมันต่างกันนะครับ
อา ตรงนี้แหละที่อยากรู้มากเลย
อืม
พอหมอเขียนว่าความเครียด วี เอส วิตกกังวล ตอนที่ปอนเอาไปแปะในลิงก์เนี่ย ปอนยังคิดเองเลยนะ อ้าว แล้วมันต่างกันยังไง เออ
ต่างกันยังไงใช่ไหมเออใช่ใช่
ค่ะ
ความเครียดเนี่ยถ้าถ้าเราดูเป็นสติแล้วกันนะเราดูเป็นสติแล้วกันนะก็คือ ความเครียดปุ๊บเนี่ยสติมันจะแข็งอย่างนี้ นี่นะจะแข็งอย่างนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นธาตุแล้วกันนะ ดินน้ำลมไฟเนี่ยความเครียดก็คือโอ้โหธาตุไฟก็รุนแรงเนาะธาตุดินเนี่ยแข็งตึงเปี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือสตินะครับ
ค่ะ อืม
ใคร
ค่ะ
อารมณ์ที่เป็นแบบเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเครียดมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเช่นเกิดความร้อนในร่างกายนะเวลาเราเครียดนะแบบสติแข็งเราจดจ่อโฟกัสกับงานจดจ่อกับโปรเจกต์ใหม่ๆจดจ่อกับการทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ ค่ะ
เกิดความร้อนเกิดขึ้นฉะนั้นไอ้โรคที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือโรคเกี่ยวกับตับไงตับมันไม่ชอบความร้อนเห็นไหม
อ
โรคเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยหัวใจมันก็จะแบบ
ื ม
กลายเป็นโรคหัวใจเนาะหัวใจร้อนเกิดขึ้นอะไรเงี้ยภาวะในปากร้อนในมีกลิ่นปากขึ้นมาเนี่ยคือคนที่
ค่ะ ค่ะ อืม
เกิดความเครียดคือแหละนี่คือสัญลักษณ์เห็นไหมนี่คือ
ค่ะ
สติมันตั้งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้านอนไม่หลับเพราะความเครียดก็คือนอนแล้วความคิดมันค้างอ่ะมันค้างก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือว่ามันเหมือนแบบว่าเฮ้ยหลับไปแล้วหลับตาแล้วนะแต่ว่ามันยังค้างอยู่เลยอ่ะมันยังมือเหมือนสมองทำงานอยู่ต่อเนื่องไม่ยอมหยุดสักที
ค่ะ
อ่าประมาณนี้นะ
ค่ะ
อันนี้คือภาวะความเครียดนะการหนึ่งก็คือว่าภาวะวิตกกังวลนะเวลาวิตกกังวลจะเกิดขึ้นบ้างวิตกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในภาวะวิตกกังวลเนี่ยมือเย็น
โอเค อืม
นะ
ค่ะ
เท้าเย็นอ่า
ค่ะ
ช่วงช่องท้องช่วงล่างมันจะเย็นนึกง่ายๆก็ฉี่บ่อยแล้วละกัน เห็นไหมก็คือแบบนึกถึงเวลาคนกลัวลนลาน กลัวผีกลัวงานไม่เสร็จเนี่ยกลัวไปโรงเรียนไม่ทันเห็นไหมก็จะปวดฉี่
ค่ะ
เนี่ยก็คือเห็นไหม
โอเค
ความเย็นเมื่อกี้เครียดคือความร้อนถูกไหม
เนี่ยเมื่อ เมื่ออา
อ่า
จริงค่ะ เออ ๆ เอาเข้าใจแล้ว เครียดคือร้อน วิตกกังวลคือเย็น
ใช่ใช่ใช่มันจะเย็นข้างในมันจะเย็นเย็นกลัวๆไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆเห็นไหมนี่คือภาวะที่แบบ
อื
วิตกกังวลฉะนั้นเวลา
มค่ะ
เวลาเรามีคนพูดบอกว่าเฮ้ยคุณคุณเป็นโรคนี้เพราะความเครียดเนี่ย เอ่ออันนี้เป็นหน้าที่ตัวเองแล้วนะว่าคุณต้องมาแยกเฮ้ยเราเครียดแบบไหนวะเราเครียดแบบแบบดินแข็งหรือว่าเราเครียดแบบธาตุน้ำรุนแรงเออเนี่ยอันนี้คือเรื่องธาตุน้ำมันรุนแรงธาตุน้ำธาตุลมเออมันแบบ
ค่ะ ระส่ำระสาย
กลัวไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อ
มือไม้นี่แบบไม่อยู่ไม่สุขอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ออกไหมนี่คือภาวะที่แบบช่องท้องมันเย็นแล้ว
ืม ค่ะ
เอ่อขนลุกง่ายฉี่บ่อยอะไรเงี้ยกระเพาะปัสสาวะไม่ดีเนี่ยหน้าตาซีดเซียวเนี่ยอาการเห็นไหม
อืม ค่ะ
คือแค่นี้ก็มันก็จริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ายังไม่เคยมาแยกอาการออกให้ออกจากกันเท่านั้น
จริงค่ะ